เล่าเขย่าโลก สวัสดีค่ะ ความจริงมันสวนทาง ยูเครนทวีตจะกำจัดอาวุธให้หมดรัสเซีย เห็นคลังแสงของจริงแทบลมจับ จากกรณีที่เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย บอกกับสื่อรัฐบาลกลุ่มหนึ่งว่า รัฐบาลยูเครนคือผู้ที่จะตัดสินใจว่าสงครามที่ดำเนินอยู่นี้จะดำเนินต่อไปอีกนานเพียงใด โดยสื่อแทสรายงานว่าลาฟรอฟระบุว่าสามารถยุติการต่อต้านอันโง่เขลานี้เมื่อใดก็ได้ จากที่ก่อนหน้านี้มิโคไล โพโดยักที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ทวีตข้อความออกมาในวันอังคารระบุว่าไม่ว่าจะเป็นการระดมกำลังพลอย่างเต็มที่ หรือการพยายามหากระสุนอย่างตื่นตระหนก หรือการทำสัญญาลับๆกับอิหร่าน หรือคำขู่ของลาฟรอฟก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้ และว่ารัสเซียต้องยอมรับความจริงได้แล้ว ยูเครนจะทำการลดกำลังอาวุธของสหพันธรัฐรัสเซียจนถึงที่สุด ขับไล่ผู้รุกรานออกไปจากพื้นที่ที่ถูกยึดครองไปให้หมด หลังจากนั้นวันที่ 26 ธันวาคมค่ะที่ผ่านมา ดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์ นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้โพสต์ข้อความผ่าน Blockdit ว่าหน่วยงาน CIA ปล่อยข่าวว่าอาวุธรัสเซียใกล้จะหมด สื่อรัสเซียจึงชี้ให้ดูว่ารถถังของรัสเซียยังมีอีกเป็นกระตักกระตัก รวมถึงที่ Blockdit World Update ค่ะ ก็ยังได้โพสต์ภาพและเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอาวุธของกองทัพรัสเซีย โดยมีเนื้อหาส่วนหนึ่งระบุว่า หลักนิยมกองทัพรัสเซียสมัยใหม่ทำให้การรบผ่านไปเวลานาน ก็อาจไม่คืบหน้าเชิงพื้นที่นัก แต่จุดต่างอยู่ตรงที่ทำลายฝ่ายตรงข้ามได้มากมายชนิดนับกันไม่หวาดไม่ไหว จนหมดปัญญาจะตามไปเก็บซากเปื่อยยุ่ยในแนวหน้า เพราะกองทัพรัสเซียประเคนจัดหนักใส่แบบไม่ลืมหูลืมตาด้วยปืนใหญ่ จรวดหลายลำกล้อง อากาศยานโดรน ขีปนาวุธ อัดเข้าไปตรงที่หลบซ่อนฝ่ายกองกำลังผสม โดยปืนใหญ่ยักษ์ทิวลิปของรัสเซียขนาด 240 มม.อานุภาพรุนแรงขนาดสามารถทะลวงผนังปูนหนา 3 เมตรพังทะลุได้เลย ร่างกายมนุษย์เจอแรงกระแทกบีบอัดอากาศเข้าไป อวัยวะภายในแตกละเอียดหมดทะลักออกทั้ง 5 ช่องเปิดของร่างกาย ซึ่งวิธีการนี้ดูเหมือนว่าฝ่ายยูเครนยังไม่เรียนรู้บทเรียนราคาแพงลิ่วนี้ ยังคงไล่บังคับเกณฑ์ชาวยูเครนจากแคว้นต่างๆ มาเข้าสู่เครื่องบดเนื้อบักมุด ส่งมาเท่าไหร่ก็ระเหยหายไปอย่างไร้ประโยชน์ โดยฝ่ายกองทัพรัสเซียไม่ต้องทำอะไรมาก คอยยิงอาวุธหนักอัดเข้าไปยังหม้อต้มเนื้อที่เดือดเท่านั้นทำให้ฝ่ายรัสเซียมีเวลาว่างจัดทัพกำลังรบในแนวหน้าด้วยรถถัง T-14 อมาตา แนวกลางและแนวหลัง เร่งขนย้ายรถถัง T-90M T-72B3 และ T-62M จำนวนมาก มาทางรางอย่างสบายอารมณ์ ไปที่เมืองเมลิโตโปล เมืองสำคัญทางบกในแคว้นซาโปริเซีย ที่จะไปยังเขตแหลมไครเมีย นายอาเลสตอวิทที่ปรึกษาผู้นำยูเครนระบุว่าหลังปี 2023 สหรัฐอาจจะขับไสไล่ส่งทอดทิ้งยูเครนออกไป โดยไม่ให้เงินกู้ ถ้าเป็นเช่นนั้นยูเครนจะเหลืออาวุธต่อสู้ด้วยปืนกลเท่านั้น ขณะนี้ยูเครนใกล้หมดพลังงาน จึงต้องย้อนยุค ต้องงัดพิพิธภัณฑ์นำหัวรถจักรไอน้ำรุ่นคุณปู่มาใช้ ในการลากตู้ขบวนรถไฟแล้วคืนยูเครนยังหลงกลถูกชาติตะวันตกหลอกใช้เป็นเครื่องมืออยู่แบบนี้ต่อไป ไม่ทันความเก๋าเกมลูกพี่สหรัฐและกลศึก พี่ข้างบ้านรัสเซีย ปีหน้ากำลังพลผู้ใหญ่คงหมดสต็อก เหลืออาวุธแค่ไม้กระบอง คงต้องเกณฑ์เด็กประถมและอนุบาลมาวิ่งล่อเป้าในสนามรบแน่นอน
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663